สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมตอนนี้อยู่กับเกต SMASH LEGENDS นะผมก็วันนี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งในวันสงกรานต์แล้วนะครับผมนะสงกรานต์ไทยนะผมก็สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับโอเคมาเราเข้าสู่เกมกันดีกว่า <laughs> วันนี้นะผมจะมาพูดถึงตัวละครที่ผมไม่ได้ทำคลิปน่าจะค่อนข้างเนิ่นนานนะผมนั่นก็คือนาชานั่นเองนะครับเนื่องจากผมไม่ได้เล่นนานด้วยแหละครับผมนะ patch ล่าสุดนะผมนาชาได้รับการ buff ในทางหน้าของ perk นี้นะผม Sharp Wing นะผมนะปีกอันเฉียบคมนะครับเพิ่มความเสียหายของการโจมตีโดยโบยบินนะผมนะครั้งถัดไป 26% นะผมทุกครั้งที่โจมตีศัตรูโดนนะผมด้วยการโจมตีโดยโบยบินนะครับซึ่งจะคงอยู่ 5 วินะผมแล้วก็สามารถทับซ้อนกันได้นะผมโดยเวลาจะถูก reset ทุกครั้งที่โจมตีโดนนั่นเองนะฮะเอาง่าย perk นี้นะผมก็คือ perk ที่เมื่อเราโฉบเขาโดนนะผมนะไอสิ่งที่ผมเรียกว่าโฉบนะผมนะเมื่อเราโฉบเขาโดนนะผม damage ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวโชว์ให้ดู ฮึบ 2,000นะผมนะ คือ1,800อ้าวไม่ตีไฟฟ้าคือ2,100นะผมนะ ป้า2,400นะผมเป็นไงมันจะแรงขึ้นเรื่อยๆนะผม 26% นะครับประมาณนี้นะผมนะมันจะมีอันนึงที่ damage มันดีเพราะว่าไฟฟ้านะทุกคนนะ <laughs> ดูป้า2,000ดูที่สุดท้ายดิ ดูแค่ที่สุดท้ายก็ได้ว่า2,200นะ2,300นะผมนะเพิ่มทีละ100เลยนะผมเนี่ย2,500นะครับ ประมาณนี้นะผม2,700เนาะ damage ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะผมประมาณนี้นะครับนาชานะผมเป็นตัวละครระดับเหนือตำนานนะผมคือระดับสีทองนะผมซึ่งก็มีอยู่6ตัวนะฮะเป็นหนึ่งในตัวละครที่ถ้าผู้เล่นใหม่อยากจะได้ก็คือต้องแบบว่าต้องซื้อเยอะแพงระดับหนึ่งใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะผมนะเป็นหนึ่งตัวละครที่ผมแอบไม่ค่อยแนะนำผู้เล่นใหม่นะผมนะ
제비가 된 기분이.
<laughs> ผมแอบไม่ค่อยแนะนำผู้เล่นใหม่นะผมเนื่องจากว่ามันเล่นยากนะครับคือตัวละครมันนี่ไม่ได้เล่นง่ายนะครับผมนะต้องเล่นอย่างน้อยก็ต้องเล่นไปสักนิดนึงก่อนอะถึงจะเล่นได้นะครับ โดยนะผมถ้าผู้เล่นใหม่นะผมหรือผู้เล่นกลางๆที่เล่นไม่คล่องแล้วอยากฝึกนาชาให้คล่องนะผมนะไป เล่นตัวไหนนะผมดีที่สุดก็คือเจ้านี่นะผมว่าฝึกเล่นเจ้านี่ก็ดีเหมือนกันนะผมหาตัวละครไม่เจอซินดี้นะผมนะไม่รู้เป็นไรนะทุกคนนะรู้สึกว่าช่วงนี้ผมค่อนข้างจะติดเขาว่านะครับผมหน้ามากเลย <laughs> ไม่รู้ผมไปฟังมาจากไหนรู้สึกติดมากเลยนะผมนะขออภัยถ้าทุกคนรำคาญนะผมไม่ติดอีกแล้วนะครับไอ้เจ้านาชาเนี่ยจะมีพื้นฐาน basic คล้ายๆกับซินดี้นะผมเนื่องจากว่าซินดี้ก็เป็นการ skill ที่เล็งเขาเหมือนกันนะผมถ้าเรา skill mechanic พิเศษซินดี้นะผมว่าเมื่อกี้พูดผ่านนิดหนึ่ง mechanic พิเศษซินดี้คือเมื่อเรา skill โดนเขา cooldown เราจะรีนะผมแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเล่นในวงนะผมถ้าจะยื้อวงให้ดีที่สุดสำหรับซินดี้นะผมถ้าอยู่คนเดียวนะเราต้อง กด skill กลางอากาศนะผมนะ นี่ผมมาก็วุดเลยเป็นไง <laughs> เนี่ยนะผมมันต้องกด skill กลางอากาศให้โดนแบบนี้นะผมแล้วเราก็ยื้อไปเรื่อยๆนะผมวืดอีกแล้วนะครับ ถ้าเล่นซินดี้ได้เล่นนาชาได้แน่นอนนะครับประมาณนี้เนาะถ้าอยากว่า ถ้าเราแบบว่าเล่นซินดี้เป็นอ่ะไอ้เล่นแล้วซินดี้เป็นก็เล่นนาชาเป็นถ้าเล่นนาชาเป็นก็เล่นซินดี้เป็นทำนองนี้นะครับผม ถ้าอยากจะฝึกนาชาเนาะก็ถือว่าฝึกซินดี้ไปได้ควบคู่นะครับผมนะการซื้อตัวละครตรงนี้นะผมถ้ามันมีระดับ epic แล้วเราเอ้ยถ้ามันมีระดับ super rare นะผมเราก็เลือกซินดี้มาก็ได้นะผมแล้วก็ถ้ามันมีระดับไอ้เจ้าอะไรวะระดับ legend ก็เลือกนาชามาก็ได้นะครับผมถ้าให้ผมพูดนะผมตามอะไรนะระดับ legend ทั้งหมดเนี่ย นับในยึดแดนนะผมตัวที่ผมแนะนำที่สุดก็เป็นนาชากับเป็ดนี่แหละนะครับนาชาเป็ดแล้วก็อุชินะผม3ตัวนะที่ผมแนะนำยึดแดนมากที่สุดนะฮะ นาชาจะเน้นยื้อนะผมเล่นยากหน่อยแต่เน้นยื้อเป็ดเนี่ยต้องใช้ความชำนาญการพิเศษนิดนึงนะผมถึงมันจะปรับมาเยอะ buff มาเยอะให้เล่นง่ายแต่ก็ต้องฝึกเล่นหน่อยหนึ่งนะผมเพราะมันยืนยากในร่างเป็ดนะครับแต่พอปะแปลงร่างเป็นสวอนก็โดนเพ่งเล็งง่ายด้วยนะครับผมนะต้องฝึกเล่นหน่อยส่วนอุชิก็รู้ๆกันอยู่นะผมตัวมันค่อนข้างจะ no brain นิดนึง <laughs> แต่ก็ต้องฝึกยืนอยู่ดีนะผมนะถ้าใครจะคิดจะเล่นอุชิดีๆนะครับโดยในคลิปนี้เรามาพูดถึงกาชานะผมพูดถึง perk ไปแล้วนะผมมาพูดถึง combo ที่ผมใส่กันดีกว่านะผมนาชาผมจะใส่เป็น spell นะผมจะใส่เป็นโล่นะครับเดิมทีแล้วนะผมทุกคนจะเห็นว่าผมใส่ไอ้นี่นะผมถ้าดูไลฟ์ผมนะผมจะใส่ลูกไม้นะครับคือเอามาระเบิดเท้าตอนโฉบเขาบินทำให้เขากระเด็นไปไกลขึ้นเว้ยแต่ผมมองว่าเวลาลงพื้นเนี่ยจังหวะที่เราบินอยู่แล้วเราลงพื้นสำหรับนายชานะผมการกด spell โล่เพื่อปกป้องตัวเองก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่เหมือนกัน ส่วน perk นะผมอันนี้คือจะเป็น perk ดั้งเดิมผมเลยผมจะใส่เป็น2อย่างนี้ก็คือ perk ที่ลดเกจ ulti นะผมกับ perk ที่ไอ้ยิ่งโฉบยิ่งแรงขึ้นนะครับ แต่ถ้าทุกคนรู้สึกว่าตัวเองโฉบได้ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่เหมือนผมที่ไม่ได้เล่นนานเนี่ยผมก็จะเปลี่ยนไปใส่ที่แทนนะครับผมสัญลักษณ์จุดจ่อเนาะมันจะทำให้ลด cooldown ของ skill ลงทีละ1วินะครับผมทุกครั้งที่โจมตีโดนศัตรูด้วยการโจมตีบนพื้นดินนะครับ มันเอาไว้มันจะเป็น perk ที่เอาไว้ยื้อได้นานยิ่งขึ้นเลยสมมติว่าผมบินป๊าบอ่ะผมโฉบพลาดปุ๊บผมก็ตีปับปับปับได้บินต่อแหละบินป๊าบโฉบพลาดอ่ะจบโดนอันนี้จบโดนจบพลาดปุ๊บแล้วเราก็เดินไปตีปับปับปับแล้วก็บินต่อประมาณนี้นะครับผมมันจะทำให้เราบินได้ต่อเนื่องยิ่งขึ้นนะครับผมเนาะซึ่งตอนแรกผมก็ใส่นี่แหละนะแต่ผมรู้สึกว่า ผมไปใส่อันเดิมดีกว่า
하늘을 날 때 제일 행 복해.
กูน่าจะโฉบคล่องแล้วแหละ
제자가 된 기분이거든.
นะผมให้เลือก2อย่างนี้เด้อผมส่วน perk ทองไม่ดีหรอคือคนส่วนใหญ่จะใส่ perk ทองกันนะผมเนื่องจากว่าจะทำให้ ulti ของนาชาเนี่ยกว้างขึ้นเยอะนะผมแต่ผมมองว่า ulti ของนาชามันไม่ได้มีผลประโยชน์มากขนาดนั้นนะครับ ถ้าจะเอาหวังผลประโยชน์จริงๆสำหรับผมนาชา ulti มันต้องแคบเว้ยถ้า ulti มันกว้างมันจะมีโอกาสโดนน้อยแต่แค่โดนหลายตัว get ไหม ถ้าเอาแรงเน้น ulti ธรรมดาดีกว่าแต่ถ้าเอา ulti กว้างๆก็คือจะเน้นโดนหลายตัวนะผมเน้นเคลียร์วงเนาะเผลอๆเคลียร์ไม่ได้ด้วยเพราะว่ามันหลดง่ายนะครับ ผมว่า ulti นาชามี2อย่างหนึ่งก็คือเอาไว้ทำ damage แรงๆใส่หนึ่งตัว2ก็คือเอาไว้ใช้เข้าวงนั่นเองนะครับผมเนื่องจากว่า ulti นาชามันจะพอกดไปแล้วผม ulti นาชาเนี่ยคือมันจะตัวมันจะดีดมาข้างหลังแบบนี้นะผมนี่เปิ๊บเห็นไหมซึ่งถ้าเราแบบว่าออกนอกวงปุ๊บแล้วเราก็กดถอยหลังอย่างนี้เข้ามาวงแบบนี้ก็ได้นะครับผมนะมันจะทำให้เราเข้าวงได้ ไวยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับประสิทธิภาพคล้ายๆกับ ulti โรบินนั่นแหละผมส่วนเรื่อง enchant นะผมค่อนข้างแอบบังคับก็คือไฟฟ้านะผมไฟฟ้ามันจะแรงมากๆเนาะแล้วก็อันนี้นะผมจะใส่เป็นเด้งเลือดนะครับผมเนื่องจากว่าไอ้เจ้าโล่เนี่ยผมว่าไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ <laughs> แต่อย่างน้อยเด้งเลือดต้องเวล6นะผมถึงจะใส่ได้ดีนะครับส่วน rune นะผมยังไม่คิดว่าอันไหนดีที่สุดนะแต่ผมมองว่า มีอยู่ประมาณ3อย่างที่ผมมองว่าดี2อย่างแล้วกัน2อย่างนะผมหลักๆก็คืออันที่ผมใส่เนาะมันจะทำให้ balance เนอะผมมันจะทำให้ balance นั่นเองเนาะเนื่องจากว่านาชาไม่ค่อยโดนตีอยู่แล้วถ้าเวลาบินนะทำให้มันมีโอกาสเนี่ยติดไอการโจมตี 20% เนี่ยค่อนข้างจะตลอดเนื่องตลอดเวลานะครับอย่างที่2ก็คือเด้งเลือดนะผมนะเอามาใส่ตอนโฉบทุกคนจะเห็นว่าฮิตสุดท้ายของการโฉบมันจะแรงนะผมถ้าเราไม่เด้งเลือดทะลุก่อนไปก่อนก็จะได้ฮิตแรงๆนั่นแหละและสุดท้ายก็คือไปหาใส่ damage สักอันนะผมก็คืออย่างอันนี้นะถ้าเราฆ่าคนเก่งนะแต่ผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มหรอก หรืออันนี้นะผมแต่มองผมก็ตามที่ผมพูดไปก็คือนาชาไม่ค่อยโดนตีก็อาจจะไม่ค่อยคุ้มเหมือนกันนะผมมองว่าดีที่สุดก็คือ2อย่างนี้นี่แหละนะครับผมมาลองกดเปอร์เซ็นต์ดูสิ น่า เขาไปใส่ damage กันเนอะผมแต่ผมมองว่าไม่คุ้มนะทุกคน <laughs> กว่าจะฆ่าคนได้นะผมไม่คุ้มนะผมไม่คุ้มเพราะว่าใส่มันผมเนี่ยแหละดีที่สุดแล้วนะครับ
생각하냐 고?
ตัว rune โจมตีนะผมไป test มาแล้วเมื่อกี้นะผมไอ้ rune โจมตีผมจะใส่เป็น
절 대 용서할 수 없 는
rune โจมตีที่ตีธรรมดาแรงนะครับเนื่องจากว่าการตีธรรมดาของนาชาหมายถึงการตีตอนโบยบินด้วยผมก็คือการโฉบของนาชาเนาะนี่นะผมเป็นหมายความเสียหายโบยบิน 1170นะผมมัน boost damage ตรงนี้ด้วยนะผมสำหรับการโจมตีธรรมดานะครับผมก็เลยใส่นี้ไปนะครับส่วนอันนี้ผมจะใส่เป็นคึกคะนองนะผมเนื่องจากว่าเล่นในยิเดนแดนเนี่ยมันเวลาผ่านไปค่อนข้างจะนานอยู่แล้วสำหรับตัวละครนาชานะผมตัวละครนาชาได้เปรียบตัวอะไรบ้างนะผมไหนๆก็แนะนำตัวละครนาชาแล้วก็ขอพูดหน่อยแล้วกันนะผมนาชาจะได้เปรียบตัวที่มันลอยเป็นหลักนะผมตัวที่มันแบบว่า ถ้าว่าไงดีใช้ mechanic ลอยอ่ะเป็นหลักอ่ะแบบโดดอยู่กลางอากาศเนี่ยนานๆอะไรทำนองเนี้ยนะผมนาชาจะค่อนข้างได้เปรียบเนาะหลักๆก็เท่าที่ผมเล่นนะพล็อกเนะผมนะมีโอกาสแพ้นาชาอยู่นะผมถ้าเจอนาชาที่โฉบคล่องๆไปพล็อกชิบหายอยู่เหมือนกัน เป็ดเหมือนกันนะผมแต่ก็เป็ดมันมี perk ป้องกันตัวแบบว่าคือ perk นี้แล้วก็อาจจะโฉบไปตายแทนเองนะผมนะโฉบไปโดนปุ๊บตายแทนนะผมประมาณนี้หรือจะเป็นตัวช้าๆอย่างพินอคคิโอนะผมนะถ้ามันอยู่ที่พื้นนะครับแล้วก็ไคเซอร์นะผมไคเซอร์ก็แพ้ได้เหมือนกันไคเซอร์นุยนะผมนุยนี่แพ้หนักเลยนะ <laughs> หรือจะเป็นตัวที่ hitbox ตัวเองกว้างๆนะผมตัวใหญ่ๆอย่างมายาก็แพ้เหมือนกันนะผมหรือนักเป็นปืนทั้งหลายเนาะก็นาชานี่สามารถปราบได้เหมือนกันนะครับผมใครที่ลองเอาไปหยิบเล่นแรงก็ลองหยิบดูนะครับผมเหมือนช่วงนี้ห้องมันจะ bug นะทุกคนถ้าผมกดยกเลิกบ่อยๆนี่คือเหมือนกับว่ามัน จะว่าไงดีตัวละครเราอยู่หน้าล็อบบี้นะผมแต่จริงๆแล้วเราสุ่มอยู่เนาะอันนี้คือเมื่อกี้ผม bug แบบนั้นแหละแล้วผมก็ลองออกเข้าไปดูนะครับ สรุปก็คือเจอ bot นะ ยังรอดไปนะผมยังดีที่ไม่เจอคนเนาะถ้าเจอคนนี่กูตายแน่ๆกูโดนด่า <laughs> ข้อเสียของนกนะผมไหนๆก็เจอบอทแล้วอธิบายนิดนึงนะผมก็คือนกเป็นหนึ่งในตัวละครที่ชอบออกวงเองนะครับผม โอ้ยกดผิดเนื่องจากว่านกเนี่ยเวลาโฉบอะมันไม่ได้โฉบแล้วอยู่กับที่นะผมมันโฉบแล้วมันก็พาออกแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นตัวแม่งก็ออกไปด้วยนะครับผม ก็น่าจะระวังนิดนึงนะตอนเล่นพอเจอบอทมันก็สอนเล่นได้แบบว่าไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะผมนะ
비행 준비
อย่างดีที่เจอคนเนอะผมมาได้ทำคลิปแล้วเว้ย โอเคนะผมรอบนี้เจอคนค่อนข้างจะดีนะเรามีอ้อยที่เป็นเป้าหมายเรากับลาวี่นะผมกดข้างบนนิดหนึ่งนะครับแล้วกดบินไป โทรไปหนึ่งทีไม่โดนใครเลยนะผมตามสไตล์ของนกค่อนข้างจะเก่ง เจ็บโอ้ย ฮึบโดนหนึ่ง ฮึบไม่ทันจะไปโฉบเสริมตั้งหน่อยเมื่อกี้ จึ๊บตีออก เราไม่ต้องบินเสมอไปนะผมรอบินจังหวะที่แบบว่า โอ้ยชิบหายเข้าวง ฮึบฮึบฮึบโอ้ยเอาเพื่อนโอ้โหสโนกูสไลด์ออกวงมาไปอะ ไม่ทันว่าจะโฉบลาวี่สักหน่อย ฮึบ ฮึบหนึ่ง ฮึบไม่โดน อุ้ยไม่ทันไม่ทันไม่ทัน โอเค จึ๊บไม่โดนไม่โดน โอเค รอ ตี ฮึบลาวินติ ไม่ตีกูก็กดโฉบ ฮึบเอ้า เก็บระเบิดปลาโอ้ย อุ้ย เหี้ยไหมกระบองใหญ่ <laughs> โอ้ย โอ้ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน บิดมา โฉบออกโฉบออก โฉบไม่โดน ตีธรรมดาออก ตีธรรมดาออก โอเค ปึ๊บ โอเค อุ้ยไปโดน เอาออกปาบปาบปาบอ๋อย อุ้ยอุ้ยเขายัง ชอบออก โอ้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อย MVP ไปนะบอกรอบนี้
수호하는 내 모습 말이야.
ด่านนี้อาจจะโชว์ความยื้อให้ได้ยากนิดนึงนะผมเพราะว่าด่านมันแคบเนาะ เล่นนกนี่คือต้องพึงระวังแค่ 2-3 อย่างนะผมหนึ่งก็คือเรามี skill ไว้ยื้อไหมสองก็คือถ้าเราโฉบเนี่ยเราจะออกไปเองไหมแต่ไอ้เรื่องที่สองเนี่ยผมว่าคนระวังยากนะเพราะว่าบางคนเล่นเป็นๆมันก็ออกเองเยอะเหมือนกันนะผมเช่นผมเนาะอะไรทำนองนี้นะผมหรือคนอื่นนะบางคนเขาก็ออกเองเหมือนกันนะครับ แต่ก็ระวังระวังหน่อยแค่นั้นเองตอนเล่นนะครับผมถ้านำไป30,000แต่ผมฆ่าไปแค่2นะครับมารอบที่2แล้วกันนะผมสำหรับรอบนี้ก็ โอเคเราจะต้องถ้าให้มองตามความโฉบผมนะผมต้องโฉบตัวที่แม่นปืนนะผมนะจะเป็นกูมิกับมาดานะผมบินไปนิดหนึ่งนะให้เขาเอาข้างบนไปนะแล้วเราก็ยื้อข้างล่างนะครับโฉบมาดามไปหนึ่งทีนะผมโฉบสโนไม่โดนสโนหลบทันนะผม ชึบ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  บินบินบิน ปั๊บโฉบมาดามไป โฉบไป ฮึบ โอเค รอไปนะผมไม่ต้องทำอะไรเยอะเนาะ จะไปเอาบนให้เพื่อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮึบ ฮึบอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้ผมเล็งตัวทำไมโดนตัวนี้วะ ฮึบอ๋อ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  ฮึบเอาออก เข้าวงให้เพื่อนให้ผมหน่อยครับ ฮึบ โผประดาม ออกวงเองด้วยเป็นไงถ้าเพื่อนมายืนให้ก็จะเป็นแบบนี้นะผมนะ โอเคสวย โอ้ย บิน โหบ โหบ โหบอุ้ยไม่ทัน แยงยาแม่งเลยมันไส้ มายืนวงดีนัก <laughs> อ้อยอ้อยกึบ โฉบอุ้ยไม่ทัน เดินไปนะผม ปิน โหบไม่ทันไม่โดน ชึบชึบสวย ชึบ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  เอาโอเค โอ๊ยโดนได้ไงวะ ชึบ เป็นไงหลบแบบดิจิตอล อึบเข้าวง เข้าวงเข้าวงโอ้ ไม่ทัน เดี๋ยวบอกโอเค ฮึบฮึบฮึบ อึบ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 โอ้กูอีกแล้ว จบออก ผมไปกดโล่ทำไมเนี่ย เรียบร้อยตาย มา บินไป อึบอึบ เอาออก เอาออก จบไม่โดน ผมคิดตื้นไปหน่อยเมื่อกี้นึกว่ามาจาเดินตรงๆมา ลูกตีธรรมดาไปนะผม จึบจึบจึบ สวย เรียบร้อย ลูกตีธรรมดาไปนะฮะตาม damage ไป 30,000นะผมน้อยกว่าแมวแต่ฆ่าไป5แล้วผมล้านเขาไปเยอะเนาะ <laughs> ในคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แต่ผมเอาตรงๆแล้วถ้าโฉบไม่แม่นเหมือนผมเนอะผมถ้ารู้ตัวว่าโฉบไม่แม่นเนาะเมื่อกี้ผมฝืนไปนะฮะก็ไปใส่อันนี้ดีกว่านะผมสัญลักษณ์จุดจ่อเราจะได้บินได้บ่อยๆนะครับ แม่งไม่ได้ห้าวตีนเลยกู <laughs> แต่โดยรวมเนี่ยผมว่าใส่แบบผมเนี่ยน่าจะดีสุดแล้วนะผมนะส่วนโลก็ใช้มันทุกจังหวะหน่อยบางทีผมลืมใช้ผมก็ไปกดใช้ตอนที่แม่งไม่ควรนะผมนะไม่รู้ทำทำไม <laughs> ฝึกใช้มาตรงจังหวะหน่อยจะเก่งมากสำหรับโล่นะครับผม spell โล่นะครับโดยรวมตัวละครราชาแล้วก็เป็นตัวละครที่พึ่งฝีมือหน่อยๆนะครับผมนะพึ่งความแม่นยำของตัวเองนะครับผมฝึกเล่นก็ถ้าคนที่ฝึกเล่นราชาเก่งๆจะเป็นตัวละครที่เก่งมากเพราะว่าตัวละครมันยื้อก็เก่ง ยื้อดี damage ได้ ตัวละครยื้อที่ดีและ damage ได้ด้วยนะครับผมถ้าเล่นเป็นจะเก่งมากๆนะครับแต่ผมไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่เพราะขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจมานั่งดูตัวละครนะผมว่าเวลาเราโฉบพลาดนี่คืออัตราการตายหรืออัตราการโดนยำตีเนี่ยเยอะมากๆนะครับประมาณนี้เนาะโอเคทุกคนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ